เทคนิคกันขอบคมๆกันขอบให้สวยคมชัด เริ่มต้นจากอุปกรณ์กันขอบของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ช่างต้าจะมาแนะนำตัวกันขอบตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ช่างต้าแต่งฟันบางให้แล้วพร้อมใช้งานคมๆแบบนี้เป็นตัวแบรนด์ M สาม Pro รุ่น Evo นะครับ เป็น trimmer Evo คมๆแบบนี้ ใช้กันขอบได้ดีเข้าโค้งได้ดี และที่สำคัญตัวนี้ช่างต้า แต่งฟันบางให้เรียบร้อยตัวนี้เนี่ย แปดพัน รอบถือว่าแรงมาก ตัวนี้มีแท่นชาร์จมาให้กันตรงได้ดีนะครับ ไถขาว
แบรนด์ M สาม Pro รุ่น Evo นะ ตัวนี้แรง แปดพัน รอบนะครับ ใช้งาน สาม ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ปุ่มเปิดปิดเขาอยู่ตรงนี้นะครับผม เสียงเงียบแรงนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำดุดันนะ มีที่จับตรงนี้นะครับแบบนี้นะครับ เล็กๆนะครับผมเป็น trimmer ของ M สาม Pro นะครับฟันของเขานะครับก็จะเป็นฟัน เอ็ม สาม Evo Graphite Fade นะครับ ใช้สำหรับไถผมหนา ใช้สำหรับกันขอบไถขาวปลงผมโกนหนวดนะครับ ตัวนี้พิเศษช่างต้า แต่งฟันบางตั้งฟันชิดให้แล้วนะพร้อมใช้งานนะครับ ก็ใช้งานได้ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ฟันก็จะทำการแต่งบางแต่งฟันให้เรียบร้อย คมพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับผมฟันบางๆแบบนี้นะครับผม M สาม Pro Evo แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้แรงเสียงเงียบนะครับช่างต้าแต่งฟันให้แล้วพร้อมใช้นะครับที่สำคัญนะครับเขามีแท่นชาร์จมาให้ด้วยแบบนี้นะครับผมใครสนใจตัว M สาม Pro Evo ตัวนี้แรง แปดพัน รอบ แต่งฟันบางพร้อมใช้มีแท่นชาร์จนะครับทักแชทต้าบาร์เบอร์ได้เลยนะครับผม